พี่ๆม สี่ที่เข้ามาใหม่ปีเนี่ยเท่ๆทั้งนั้นเลยเฮ้ย
ใช่
พี่อะไรดีนะ
มะม่วงไหม
หน้าตาแบบพวกพี่น้ำมันนะ ไม่มีใครเขาจะอยากคบด้วยหรอก
เราไปเดินอยู่กับเขาเขาหาว่าเราแย่งซีน
อ๋อที่ชวนมาร้านนี้ทุกวันเพราะงี้นี่เอง
พี่ดูมันก็สวยเลย
ครูชอบ ห้ามกินแล้วมาไว้ตู้เย็นทำไม แสดงว่าตอนไปเที่ยวใจต้องคิดถึงอินตลอดเวลาแน่ๆเลยอะ
ขอสายคุณโชนค่ะ
พี่ชนหล่อน้ำก็ต้องสวย
เออเอาเอาไว้ค่อยคิดเถอะหนังมันจะหลุดแล้วเนี่ย
พี่คะ พัทยาค่ะ หายไวๆนะคะ
น้ำ ขอบใจนะ
พี่ซอรู้จักชื่อเราด้วยรู้จักชื่อเราด้วยพี่ซอรู้จักชื่อเราด้วย
งั้นเธอเล่นเป็นสโนไวท์แล้วกัน
หนูเนี่ยนะคะ
พี่จะรอดูพวกเราอ่ะมันงานโรงเรียนนะ
คุณครูไม่สบายหรือเปล่าครับ
ครูพลคงไม่ชินกับหน้าธรรมชาติของอินนะคะ อินต่อให้คนบางคนนะคะ
ครูอินต่อให้เยอะไปไหมคะ
ต้องทำให้พี่โชนไปส่งน้ำที่บ้านให้ได้ โรแมนติกสุดๆเลย
โอ๊ย
อ้าวขาเป็นไรอ่ะ
สะดุดเมื่อกี้ค่ะสงสัยขาจะแพง
เดี๋ยวพี่ไปส่ง
โอ้โหดราม่าสุดๆ
กูถามมึงจริง มึงชอบน้ำปะวะ
มาไกลถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดสิ
เย็นนี้เจอกันนะคะ
ต่อจากเนี้ยน้ำอาจจะไม่ได้เจอพี่เขาตลอดชีวิตนะเว้ย จะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
อ่ะ เพื่อนฝากมาให้
ลองว้ายตายแล้ว นี่เธอมาทำอะไรอ่ะ
ทาสีฮะ
แล้วมาทาสีอะไรในกล่อง
ก็ผมซื้อสีทาภายในมา
Action
เฮ้ยมันเวลานี้แล้วก็ให้จบ
ไม่โดนหัว
Action Action Action
Artlist I O.
Action. พร้อมไม่ไปแล้วนี่เธอมาทำอะไร
ทาสีครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ย
Music licensing reimagined.
Action เลย
Action เราไปเดินกับเขา เราไปเดินกับเขา เดี๋ยวเขาหาว่าเราแย่งซีน
ไม่โฟกัส
คุยอีกรอบ
กล้อง speed
สี่สิบแปดทับสี่ take หนึ่ง
เออ เอาไว้ค่อยคิดเถอะหนังมันจะหลุดแล้วเนี่ย
Artlist I O.
เออเออเอาไว้ค่อยคิดเนี่ยหนังมันจะหลุดติดมือมาแล้วเนี่ย หนังมันจะหลุดมาแล้วเนี่ย
ไม่มีมา มึงมาทำไม